ก็บรรยากาศสวยงามครับผม รอบๆอ่างนะครับ ผมก็เห็นป้ายเขาเขียนไว้ว่า ห้ามจับปลาตั้งแต่ รอบๆอ่างก็จะมีต้นลำไยนะครับลำไยของชาวบ้านละแวกใกล้ๆนี้นะครับ ปลาชะโดกวนครับผม ตัวใหญ่ด้วยปลาเล็กจากเมื่อกี้มีตอดมั่ง มีเข้ามาทักทายมั่งตอนนี้ก็เงียบเลยครับผมเป็นอ่างไม่ ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็สวัสดีครับนะ มาพบกับผม I am Memory Sek Fishing อีกเช่นเคยนะครับ มาพบกับผมตอนนี้ก็ยามบ่ายๆครับ บรรยากาศสวยงามครับ วันนี้ผมมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่ตีบนะครับอำเภอเมืองตำบล มะเขือแจ้ครับ จังหวัดลำพูนนะครับ พอดีผมมาทำงานแถวนี้นะครับว่างๆผมก็ออกมาตกปลานะครับ นี่ครับลงเบ็ดไปแล้วครับ4 คัน เบ็ด ตกปลาบ้านๆของผมนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตกปลาช่องเล็กๆบ้านๆช่องนี้นะครับใครที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะครับดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะครับ ดูทุกคลิปเลยก็ได้นะครับไม่ว่ากันครับผม ก็บรรยากาศสวยงามครับผม รอบๆอ่างนะครับ นะ ก็เมื่อกี้นะครับ ตอนผมขับรถเข้ามานะครับ ผมก็เห็นป้ายเขาเขียนไว้ว่า ห้ามจับปลาตั้งแต่ วันที่1 มิถุนาถึง31 สิงหาคมนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมา วันที่31 พฤษภานะครับก็ไม่ว่ากันนะครับนะ เพราะมันเหลือเวลาอีกวันหนึ่งนะครับพอดีผมก็ว่างวันนี้นะครับ ก็โชคดีของผมนะครับเพราะผมขับรถมาก็ประมาณ20 นาทีนะครับมาตกปลาที่นี่นะครับ ก็ร้อนครับผม คันที่2เหมือนปลาจะกินเบ็ดนะครับนะ ผมไม่รู้ว่าปลาหรือว่าน้ำนะครับ ก็ชมกันเลยครับ ไม่ว่ามันจะได้หรือว่าไม่ได้วันนี้นะครับ แต่ที่รู้ผมก็ได้มาแล้วครับ ผมเป็นคน ชอบออกหากินอยู่แล้วครับผมนะ หมายนี้ไม่ได้อีกก็น่าจะเป็นนู่นแหละ ต้นเดือน กันยาเลยครับผม จะได้มาตกอีกครับ เพราะว่าเขาจะปิด อ่างนะครับ เพื่อจะให้ปลา วางไข่หรือว่า ปลาผสมพันธุ์กันนะครับ ช่วงเดือนหน้าถึงสิงหานะครับ ระยะเวลา3 เดือนนะครับ ทุกอ่างนะครับ น่าจะไซส์นู่นแหละ20-30 โลแล้วครับ ปลาชะโดเยอะอย่างนี้ก็ปลาเล็กก็ ไม่เข้าใกล้เลยนะครับนะ ปลาชะโดเยอะปลาเล็กก็ไม่ค่อยมีนะครับนะ บรรยากาศสวยงามครับนะ รอบๆอ่างก็จะมีต้นลำไยนะครับสวนลำไยของชาวบ้านในละแวกใกล้ๆนี่นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนเลยครับ แต่ก็มีลมเย็นอยู่ครับผม ผลจะออกมายังไงแต่ว่า วันนี้ผมได้มาหากินแล้วครับ อยู่เฉยๆไม่เป็นครับผม ข้างหน้าดิน สักพักหนึ่งสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงมันไม่กินเดี๋ยวผมจะเล่นสปิวดูสักคันหนึ่งนะครับ
2 hours later.
ก็เมื่อกี้นะครับ ก็มีน้าสองท่านก็เอาเรือลงนะครับ น่าจะตีเหยื่อปลอมนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะ กว่าจะลงมาจากข้างบนก็ ประมาณ100 เมตรครับผม มีแต่หินครับ หมายนี้บรรยากาศสวยงามครับนะ ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วปลายังไม่กินเลยครับ เพราะมีปลาชะโดตัวใหญ่เลยครับ มากวนครับผม ใครที่ชอบตกปลาชะโดนะ แนะนำนะครับ หมายอ่างแม่ตีบนี่เลยครับ ตัวใหญ่มากครับ ตีอยู่กลางน้ำนะครับ ถ่ายไม่ทันครับผม อีกสักพักหนึ่งถ้าปลาไม่กินผมว่าจะกลับบ้านครับ เพราะฝนก็ครึ้มมาแล้วนะครับผม ก็ขอบพระคุณนะนะครับ ที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ปลาชะโดกวนครับผม ตัวใหญ่ด้วยปลาเล็กจากเมื่อกี้มีตอดมั่ง มีเข้ามาทักทายมั่งตอนนี้ก็เงียบเลยครับผม ปลาชะโดตัวใหญ่น่าจะใหญ่มากเข้ามากวนนะครับ งั้นเราก็จะสู้ต่อไปครับ ไล่กินปลาน้อยนะครับ แถวกลางอ่างนะครับ บรรยากาศสวยงามครับนะ บรรยากาศ รอบอ่างครับ เป็นอ่างไม่ ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ปลาเยอะครับผม แต่ว่าปลาชะโดนะ ถ้าใครอยากล่าปลาชะโดก็แนะนำเลยครับ แนะนำให้มาหมายนี้เลยครับ หมาย อ่างเก็บน้ำแม่ตีบนะครับ ครับ เบ็ดของผมเองก็ ไม่เข้าเลยครับ ปลาไม่เข้าเบ็ดเลยครับนะ อากาศก็ร้อนครับผม
For 1,000 years, I love you for 1,000. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for
น้ำที่น้ำเยอะนี่น่าจะเป็นน้ำฝนนะครับนะ เพราะช่วงที่ผมมาอยู่ลำพูนได้อาทิตย์หนึ่งนี่ฝนตกทุกวันเลยครับ
One step closer.
เอาละครับนะ ผมก็จะปิดคลิปแค่เพียงแค่นี้นะครับ เพราะตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วครับผม และอีกอย่างหนึ่งฝนก็ตกเลยครับผม ฝนมันจะตกเหมือนจะตกไงไม่รู้ครับ วันนี้เราก็มาแห้วนะครับ กินแห้วนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำแม่ตีบนะครับ ปลาชะโดกวนครับผม ตัวน่าจะใหญ่แล้วก็หลายตัวด้วยครับผม ผมก็ขอขอบคุณน้าๆนะครับ ที่รับชมช่องเล็กๆของผมตลอดมา ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ผม I am Memory Sek Fishing ขอบพระคุณครับ
Love you for 1,000.